สวัสดีค่ะ ExtraPathriya กลับมาพบกันอีกนะคะ วันนี้เรามาโชว์นะคะ หลังจากน้องคิตตี้ไปผ่าตัดเอาก้อนเนื้อที่อุ้งเท้านะคะออก แล้วคุณหมอก็ได้ตัดก้อนเนื้อที่อยู่ที่หน้าผาก แล้วก็ที่หูนะคะ แต่ก็ยังไม่หมดอะค่ะ เหลืออีกที่หูอีกก้อนหนึ่ง แต่คุณหมอบอกไม่มีเวลาไม่เป็นไร ทีนี้วันนี้ที่อุ้งเท้าค่ะ มันจะเล็กลงนะ ถ้าใครได้มีโอกาสได้เข้าไปดู episode ที่เราทำคลิปการล้างแผลของน้องคิตตี้ คุณจะเห็นก้อนเนื้อแล้วก็ก่อนหน้านี้ episode ที่น้องคิตตี้ผ่าตัดก็เอาลงเหมือนกัน ก้อนเนื้อใหญ่มาก ตอนนี้ก้อนเนื้อที่อุ้งเท้าหายไปแล้ว คุณหมอบอกว่าต้องอย่าให้แผลมีความแฉะมีความชื้น หลังจากที่คุณหมอเข้ามาดูแผลไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ คุณหมอก็สอนให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนผ้าก๊อซเองทำความสะอาดเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาผ้าก๊อซเปลี่ยนให้น้องเขาอะนะคะ เราต้องเช็ดรอบๆแผลให้สะอาดก่อน อันไหนที่มีขนยาวก็ต้องตัดขนด้วยนะคะ ผ้าก๊อซเนี่ยเวลาเราใช้อะเราก็ต้องดูพื้นที่ของแผลนาง เพราะว่าเราอยากให้นางพยายามเดินน้อยที่สุด แต่ถ้าเกิดเราไม่สามารถที่จะบังคับไม่ให้นางเดินอะก็ต้องใช้วิธีการคือน้ำหนักเวลามันลงมาที่แผลอย่าให้แผลแตก หมอบอกถ้าแผลแตกอ่ะมันจะมีผลกระทบคือเราอาจจะต้องล้างแผลตลอดชีวิตไง หมายถึงตลอดชีวิตน้องหมานะ ผ้าก๊อซก็เลยต้องใช้ทั้งฝ่าเท้าที่เป็นจุดที่คุณหมอเขาเย็บไว้แล้วก็ด้านหน้าด้านอุ้งอุ้งเท้าเขา เพราะเราคิดว่ามันน่าจะช่วยได้ แล้วก็มีแบรนด์รัดอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากอุ้งเท้าเขาแห้งนะคะ เราถึงจะทำเพราะว่าเราก็เอาไดร์เป่าผมของตี้เขามาเป่าให้ด้วยนะ คุณหมอบอกว่าถ้ามันชื้นน่ะมันมีโอกาสติดเชื้อด้วยแหละทำทุกอย่างเลย ที่คุณหมอบอกว่ามันควรที่จะต้องรักษาสุขภาพของอุ้งเท้าเขาเวลาเราดูแลแล้วเนี่ยมันจะได้หายตลอดรอดฝั่งไม่ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม หลังจากเราเปลี่ยนผ้าก๊อซที่ฝ่าเท้าที่อุ้งเท้าของน้องคิตตี้ หน้าผากก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้าผากก็เย็บเหมือนกันนะ สังเกตนางเนี่ยนางนอนทำหน้าเบื่อ คือนางรู้ไงว่าเราอะต้องเปลี่ยนให้ บางครั้งนางก็จะดิ้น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 แต่เราก็จะรู้แหละตอนนี้แรงนางเยอะแล้วไง พอเอาชิ้นเนื้อออกไปก้อนขนาดนั้นน่ะคนคุณภาพชีวิตมันเปลี่ยนทั้งน้องหมาด้วยทั้งคนด้วย แล้วก็ที่ใบหูด้วยนะคะ ใบหูจริงๆมันมีสองก้อน อีกก้อนหนึ่งหมอตัดไม่ทัน ก็ต้องนัดตัดกันที่หลัง คุณหมอบอกว่าจะใช้วิธีจี้ออกไป ที่ใบหูด้านบนเนี่ย คุณหมอตัดออกไปละก้อนเนื้อ หลังจากที่เราเปลี่ยนผ้าก๊อซให้น้องคิตตี้แล้วนะคะ เราอยากจะมาดูว่าเอ๊ะนางจะเป็นยังไง นางก็โลดแล่นนะคะ คือด้วยความที่ความรู้สึกนางดีใจอะที่ก้อนเนื้อที่อุ้งเท้ามันหายไป นางก็เลยรู้สึกไม่ป่วยหนักเหมือนเมื่อก่อน นางก็จะมีฤทธิ์ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ทำให้เรานี่แหละ เป็นคนเลี้ยงรู้สึกยิ้มได้ ถ้าคุณมองไปรอบๆอ่ะจะเห็นพี่ลักกี้เขานอนอยู่ด้วย พี่ลักกี้นี่ก็ป่วยนะ ตอนนี้ก็ให้กินวิตามินบำรุงด้านขาหลัง ก็ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นขนาดไหน เพราะว่าเพิ่งกินมาได้สี่วัน คุณผู้ชมคุณผู้ฟังใครที่มีน้องหมาแล้วรู้วิธีแก้ไขว่าถ้าเกิดขาหลังเขาอ่อนแรงเนี่ยทำยังไงนอกจากกายภาพ แล้วก็กินวิตามินก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เพราะตอนนี้เราให้เขากินวิตามินอยู่ คุณหมอบอกให้กินถึง สิบห้า วันนะคุณ แต่ไม่เป็นไรเราซื้อมาทั้งเดือนเลย เพราะเราคิดว่าเราตั้งใจขนาดนี้น้องหมาเราต้องหายสิประมาณนี้ นางก็นอนอยู่ข้างๆอ่ะแหละ นางก็ไม่ไปไหน เพราะนางติดคน ตอนนี้ก็มาโฟกัสที่คิตตี้จัง เอายาให้กินด้วย เพราะว่ายาหลังอาหารเนี่ยมันมียาเม็ดใหญ่มากเลย ก็ต้องเอาใส่ตับ แล้วก็ยัดใส่ปากเขาก็กินของเขาอะเขาเหมือนไม่รู้เรื่องอะได้กินตับก็กินหมดแหละ ทั้งๆที่เราเอายายัดไว้ก็ดีเหมือนกัน กินง่าย พอกินยาแล้วก็ปล่อยให้นางเป็นอิสระ นางก็จะเล่นเล่นไปทั่วค่ะตอนนี้ เพราะว่าด้วยความที่แข็งแรงขึ้นแล้วไง ถ้ายังมีก้อนเนื้ออยู่นะ ไม่มีทางเล่นแน่นอน เล่นน้อยเพราะว่ามันมันเจ็บอะเราก็รู้มันเจ็บเนี่ย ตอนนี้ก็โอเคแล้ว เราต้องปล่อยละ ปล่อยให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของทั้งคนเลี้ยงและทั้งหมาต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บายบาย เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ